ครับเรามาดูการทาบกิ่งแบบแขวนตุ้มนะครับ นี่ฮะ
ตอนนี้เสีย
ครับ
ตอนนี้เสีย
นี่ครับตอที่เสียนี่อย่างนี้ใช้ไม่ได้ใช่ไหมลุง
อย่างเงี้ย
อย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้นี่คือเสียต้นเสียนี่เรามาดูต้นนี้ ต้นนี้
ตอนนี้เสีย
อ่า
ถ้าไปไม่ติด
ที่เป็นต้นกล้านะครับนี่
ถ้าไปไม่ติด
นะ
เสียของ
ต้นกล้าเราก็ปาด นี่ฮะ ปาดแบบปาดฉลามนะครับเฉียงขึ้นไป ให้เรียบเนียนไม่มีคลื่น นี่ฮะ นี่ครับปากแผลเป็นแบบนี้นะครับนี่ปากแผลนะ นี่ครับ
มองดูด้านข้างหน้าตรง
หน้าตรงด้านข้างหน้าตรงเดี๋ยวเรามาดูการ นี่ครับ การทาบการ พันตานะตอนนี้ นี่ครับดูการปาดแผลดูการเปิดไว้ นี่ ดูปากแผลนะครับ นี่ ปึ๊บ นี่ครับเราก็แปะกิ่งเข้าไป แปะทาบ เอาผ้าเทปพันนะครับ นี่ครับพันเข้าไป พันไม่ให้มีอากาศนะครับผมพันเข้าไป นี่ นี่ครับพันพัน
ล็อก
เสร็จปุ๊บ อ่าใช้เทป มัดให้แน่น เสร็จแล้วครับหนึ่งตอน
อย่างอย่าง นี่
นี่ต่อไปใช้เชือกนะครับ
เชือกร้อยถุงดึงขึ้นพอตึงๆ ล็อกล็อกเนี้ย
นี่ก็ล็อกอีกทีนึง ครับลักล็อกนี่
แล้วก็มามัดกิ่ง มามัดมามัดกิ่งอันนี้เป็นอันว่าเสร็จพิธี
เสร็จพิธีนี่ครับในการนี้ฮะเขาจะมัด นี่ครับทำเป็น ร้านอยู่ข้างบนครับเป็นไม้ไผ่ ใช้ไว้สำหรับแขวน อันนี้ก็คือเสร็จเสร็จแล้วนะฮะ นี่ครับสำเร็จเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ นี่ฮะมัดแบบนี้นี่ครับมัด นี่ปาดแผลนี่ครับที่ที่เราพันไว้นี่จะเป็นแบบนี้ นี่ฮะ นี่ครับจะเป็นแบบนี้ นี่นี่คือสำเร็จนะครับ นะฮะ นี่แบบว่าทาบกิ่งแบบแขวนตุ้มนะครับที่เขาเรียกกัน ครับผมถ้าใครสนใจรักเกษตรก็มาดูวิธีการทำได้ครับนอกจากแขวนตุ้มแล้วยังมีหลายอย่างถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับผมเพื่อเป็นแนวทางในการเกษตรนะครับ
ดูกิ่ง กิ่ง